ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยครับ OverTopup ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และใครที่กำลังกังวลเรื่องความปลอดภัย เราการันตีจากผู้ติดตามเพจมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาอย่างยาวนานกว่า 5 ปีครับ พร้อมกับรีวิวของผู้ใช้บริการอีกมากมาย คลิกลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยครับ ยังไม่หมดยังมีโปรโมชั่นสำหรับ FC26 อีกด้วย ผมรู้สึกเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะ ที่ว่าเราไม่ต้องย้ายไปทุกสโมสรที่สลาตันเคยไป รวมถึงอาแจกด้วย แต่ปัญหาคือตอนนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนทีมที่จะย้ายได้แล้วครับ แต่ผมน่าจะเอาไปทำกับการย้ายไปซีรีอาอิตาลีนะ ซึ่งในอิตาลีสลาตันเขาอยู่ถึง 3 ทีม ผมอาจจะเลือกแค่1ใน 3 และเกมแรกของ part ในฐานะตัวจริง กับความฟิตของเราแค่ 65% เกมนี้เรามาในฐานะทีมเยือนนะ พร้อมกับสภาพอากาศที่มีหิมะตก และสนามก็มีหิมะลงเต็มสนามเลย ผมว่ามันส่งผลกับการเล่นบอลด้วยเท้าของเราแน่ ทีมเราเป็นฝ่ายเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น target man เหมือนเดิมอะค้ำอยู่ข้างหน้า รอยิงไกลแล้วผมไปฝึกยิงไกลมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ โอ้โหติดบล็อก โอ้โหหลังไม่ถอยอย่างนี้กูจะยิงไกลไงวะ สวย ยัดไหม สวยเพื่อน เพื่อนใส่เลย นั่นแหละแล้วขวาเรียบร้อย โอ้โหนิ่มๆโอ้มาง่ายๆจริงๆอะตรงกลางเขาโหว่มากแล้วได้ง้างหน้ากรอบ มาอีกแล้วว่าตรงกลางดักไม่ได้แล้วลากมาเรื่อยตัวเอาอยู่เอาอยู่อย่าโอเค กูดูว่าจะย้อยเข้า กดซ้ายโอ้โหนิ่มๆโดนบอลสวนมาแล้วด้วยระวังครับตรงกลางตรงกลางมาเรื่อยๆอุ้ยระวังมีตัววิ่งโอ้โหอย่างนี้ก็เรียบร้อย โอ้เปิดพื้นที่ง่ายไปอ่ะจังหวะก็ไม่ต่างจากทีมเราเลยครับเคาะมาเรื่อยๆตามช่องแล้วได้จบหน้ากรอบ ผมมีตัวเนี่ย มีตัวตามประกบตลอด ต้องทำให้เล่นยาก ไอ้เหี้ยหน้ากรอบมี3ตัวยิงไกลไงอ่ะ ไม่ไหวแล้วเว้ย คือผมพยายามหาช่องยิงไกลแต่ <laughs> ไม่มี ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะตอนเนี้ย พอทีมมันได้แชมป์แล้วทีมเรามันเหมือนไม่เอาอะไรแล้วก็คือแค่เล่นให้มันจบครบเกมอ่ะ จะบอกให้กูไปเอามาเลี้ยงไปยิงเองกูก็ทำไม่ได้ ใส่ขวาแล้วโอ้โหแม่งเข้าไปในกรอบ ไอ้เหี้ยพออย่างนี้เข้าเลยด้วย โอ้โหแต่มันเป็นยิงในกรอบครับโอ้ กูก็ดีใจไม่สุดอีก โอ้แล้วอย่างคมมาดูโยกเข้าขวาครับแล้วโอ้โหเข้ามาในขวาแบบเต็มตัวแล้วยิงหักข้อเข้าสามเหลี่ยมเฮ้ยใครได้ไปรับบอลเพื่อนหน่อย สวย แล้วใส่ขวาโอ้โหมาอย่างนี้มึงเซฟ โอ้โหตรงกลางโดนทะลุง่ายๆเลยกลางสองครัว สองครัวมาอีกแล้วแล้วหักเข้ากลางหักมาได้โอ้โห นี่ไง Sassa อารมณ์ล้วนๆจังหวะเนี้ยเอาแดงมาเลยโอ้โหแม่งคอกันชิบหายทีมเราทำยังไงกับการยิงไกลวะเนี่ยมันไม่มีจังหวะให้ผมได้ยิงจริงๆเลยว่ะ แล้วเข้าบอลแบบ aggressive ครับพร้อมกับโดนเปลี่ยนออกด้วยขอไปพักสงบสติอารมณ์กันหน่อยสุดท้ายเกมนี้ก็จบที่2-2นะนี่เดี๋ยวยิงให้ดูที่ผมไปฝึกมานอกรอบตอนยิงไกลมันต้องประมาณนี้ครับแตะเข้ามาให้ใกล้หัวกะโหลกที่สุดแล้ว แม่งเข้าในกรอบอยู่ดีว่ะเดี๋ยวเราค่อยวิวตอนที่มันมีคนดีกว่าตอนที่มันมีประตูมันจะเห็นได้ชัดโอ้โหไอ้เหี้ยยิงไปประตูเฉย เดี๋ยวทำให้ดูครับนี่เข้ามาวันนี้แล้วเต็มข้อสวบเนี่ย แตะสองทีนั่นแหละแล้วเลียดเลียดนี่ไง เห็นไหมผมฝึกก็ทำได้จนกูหาทิกได้แล้วอะแต่เลียดเลียดติดเซฟ เอาใจดีๆหน่อย โอ้โหแล้วมันก็เข้าไปในกรอบสิครับจ่ายบอลอย่างนี้ไปเปลี่ยนตัวจ่ายบอลให้หน่อย และนี่คือทีม of the Week สัปดาห์ล่าสุด malmo ติดไป7คนครับโอ้โห เกือบครบทีมและเกมนี้ผมไม่มีชื่ออย่าบอกนะว่า ติดโทษแบนครับ กูก็นึกว่าเรื่องความฟิตสะสมใบเหลืองครบ5ใบอ่ะงั้นแล้วเกมนี้จบยังไงเป็น3-2 ของทีมเราและ Player of the Month ของเดือนนี้ก็เป็น Sassa ของเราด้วยนะเกมนี้กลับมาเป็นตัวจริงพร้อมกับความฟิตที่ยังไม่เต็มถังเป้าหมายตอนนี้เราต้องโฟกัสที่เป้าหมาย4ประตูจากการยิงไกลอย่าเรียกยิงไกลแค่ยิงนอกกรอบก็พอ มาเกมนี้ขอยิงไกล2ลูก <laughs> กูขอใครเด้อ ถ้ากูไม่ต้องการยิงไกลกูเข้าไปในกรอบแล้วนะอุ้ยสวย แล้วใส่ขวาโอ้โหหนักเกิน เฮ้ยมีพื้นที่ โอ้แต่จังหวะนี้ผมใส่แรงเยอะไปหน่อยครับดูดิบอลโอ้โหข้ามคาน แล้วปั่นขวา โอ้โห เฮ้ยมันเน้นแล้ว โอ้โหกลายเป็นทิศทางตอนเนี้ยดูดิโอ้โหพื้นที่มีให้ยิงเยอะเลยครับแต่บอลเลี้ยวไม่พอ เดี๋ยวตัดแค่ช็อตสวยๆมา ตัดมาทุกช็อตมึงบ่นกูแน่ไอ้ยิงไกลเฮ้ยสวยว่ะเอาเลยเพื่อนเอาก่อน 1-0 ก่อน 1-0 ไปก่อนแล้วติดเซฟโอ้โห ดักไม่ได้แล้วช่องโอ้โหหลุดเลยหลุดเลยแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห ตรงป้าถุย ตรงกลางปล่อยเล่นง่ายไป สวยครับมา ขวาของโค้งสู้ ยังอีกเหรอ โอ้โหน้ำหนักทิศทางได้แล้วนะ เอ้ยโอ้โหคนละตัว โอ้ยเมื่อกี้จะให้ตัวล่างแล้วผมจะวิ่งสอด โอ้ย เดี๋ยวหน่อยนั่นแหละได้แล้วสวยโอ้โหแล้วโดนลากโอ้โหสบายอย่างงี้ แล้วบอลยาวของออเซน Sassa เล่นได้อยู่แล้วครับแต่โอ้โหมีตัวมายืนดักอยู่แล้ว เข้ามาแล้ววางไปเสาสองได้เล่นโอ้โหยิงเหรอนั่น ออกเสาสองไปเลย เสาธงดีกว่า เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยโอ้โหสวยป่ะแล้วหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วแล้วโอ้โห2-0ก็เข้าใจแหละว่าเป็นแชมป์แล้วอะแต่ก็โอ้โหโดนง่ายเกิน จริงเกมนี้ผมเล่นไม่เป็นธรรมชาติเลย ผมพยายามจะยิงไกลไงคือถ้าปกติผมเข้าไปอยู่ในกรอบอะโอกาสได้ประตูมันเยอะนะ ไปไหนอะ กูเข้ามาในกรอบแล้ว ไม่ตรงกูอีก ดีๆทั้งนั้นลงมาเออไม่ตรงเรานี่ไงกูใส่คนอีกแล้วครับอารมณ์ จะทำยังไงให้มันได้อีก4ประตูจากการยิงไกลเนี่ย มาได้โอ้โหพี่ยังสวยแล้วโอ้โห ให้เขาเถอะถ้าเขาจะล็อกยิงขนาดนั้นน่ะ มีจังหวะล็อกให้ดูไหมเนี่ยมาแล้วชิดแล้วโยกแล้วนี่ก็อีกทีครับโอ้โห และ Sassa โดนถอดออกเลยครับกับนาทีที่ 84 โอกาสยิง 5 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ไม่มีสักประตู สุดท้ายเกมก็จบที่ 3-0 นี่แหละ และผลประกาศ Player of the Season ก็เป็นของ Sassa Brahovic มาลุยเกมสุดท้ายของฟุตบอลยูโรป้าในรอบลีกกัน ซึ่งถ้าเราชนะเราจะขึ้นเป็นท็อป 8 และเข้ารอบ 16 ทีมโดยอัตโนมัติ และตอนนี้ทีมเราอยู่อันดับที่ 10 ที่ห่างจากอันดับ 8 แค่ 1 คะแนน มาเกมเริ่มทีมเยือนเป็นฝ่ายเคลียร์ครับบุกจากขวามาซ้ายแล้วสภาพสนามมีน้ำด้วยโอ้โหฝนตกแน่เลยเนี่ย ขยับไม่ได้ครับอุ้ยสวย มาเต็ม มาดิ กูกดซ้ายก่อนโอ้โห ไอ้โบเทมเข้าในไปหน่อย ยังไงครับได้ฟาวล์ โอ้โหระยะนี้เราให้เราเป็นตัวยิงด้วยจัดไปครับ ถ้าเขานี่เวอร์จัดเลยนะแต่ Sassa บอกเวอร์เวอร์อ่ะผมเก่งอยู่แล้วครับด้วยขวาบอลพุ่งแล้ว เฮ้ยน้ำหนักดีนะดูครับจังหวะยิงด้วยขวาแล้วบอลมัน กูดูอะไรอ่ะ ไม่ให้เราด้วยไม่ให้เอ้ยสวยเข้านั่นแหละแล้ว ไม่ถึงครับอุ้ยแล้ว สวยแทงเพื่อนนั่นแหละ เอ้า โทษว่ะเหมือนพักแล้วโอ้โหอะไรอ่ะ จบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์0-0แล้วมีโอกาสจะกระชากเข้าไปยิงด้วยนะแต่เหมือน Sassa อยู่ดีก็สตันครับ โอเคมาข้างสวยเลยไปล้วงหน่อยไปล้วงหน่อย ไม่ได้อีกนั่นไงแล้วรอแล้ว Sassa นี่ไง Sassa ดี โดนจิ้มไปก่อนเนี่ยเราโคตรเหมาะกับการแบบวิ่งเข้ามาในกรอบอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหจังหวะไม่ได้แล้วที เฮ้ย แล้วเอาจบ ยิงได้ไงวะ โคตรมั่วเลยเฮีย แต่ได้มา1-0แล้วครับผมแล้วนี่ครับผมจังหวะยิงอย่างสวย ให้กูดูเฮีย บอลของอยู่ดีนี่ไงเอกซีฟ ไม่ได้อะไรแล้วกู <laughs> เอาเหลืองเดียว ไอ้เข้ามาเองระวัง โอ้โหแทงแล้วบอลติดน้ำได้ดึงแล้วโดนครับสวย โดนง่ายไปป่าวะ เขาโยกมาแล้ว ได้เรื่อยๆแบบไม่มีอะไรเลยครับผมสุดท้ายได้จบสกอร์นิ่มๆแล้วโดนถอดออกแบบไม่มีภาพให้ดูด้วย โอ้ยมึงใจร้ายกับกูจังวะท้ายเกมจบที่2-1ของ malmo และชัยชนะของทีมมันส่งผลให้ malmo จบอันดับ 7 ที่ 6 เกมชนะ 4 ไม่เสมอใครแพ้ไป 2 มี 12 คะแนนและตอนนี้ปิดฤดูกาลแล้ว เอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย คือ งงกลายเป็นว่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมจะเริ่มซีซั่นหน้าและการย้ายทีมไปอาแจกเราก็ทำไม่สำเร็จงั้นก็คงต้องอยู่ malmo ต่ออีกซีซั่นรอบนี้เป็นสัญญา 2 ปีครับกับค่าเหนื่อยที่เพิ่มมาเป็น 22,000 และเปิดมาก็จะมีฟุตบอลยูโรปาลีกเลย ฮะ ยังเป็นรอบลีกเหรอยังมีเกมกับลียงแล้วก็เรนเจอร์อีก